านชัวร์คราวนี้ การพลาดครั้งที่สองจะไม่มีอีกต่อไปนะครับ เอ้ย เออ โอเคครับเรา เรียบร้อยนะฮะ เรากระโดดไปครับ โอเค ไปเลยนี่ ไปเลยอ่ะ เออ no ลงลาวาอีกแล้วชิบหาย เริ่มตรงนี้เลย ความยากเออ ความยากอันโหดร้ายของเรา เป็นด่านที่โหดร้ายมากครับ เล่นโคตรยากเลย จะผ่านไหมเนี่ยกู อ่ะ กด off กด on ซะ เอื้อ โอ้ ลูกชิ้นปิ้งหลบไม่พ้นเว้ย เอาใหม่ โอเคครับ step เดิมนะฮะ วิธีการหม่ง on off หม่งไปเถอะครับ ยังไงเราก็หลบมันได้ครับ เป็นการโชว์ความเทพนะฮะ เอ้ยหม่งดาลิ มีถุงลงวะ เออหลบ หลบ อยู่ริมๆก่อนแล้ว โดดเลย เอ้ย อะไรวะ อะไรเออเออ ตายห่านะ โอ้โห มึงเล่นดักเอา on off ไว้ตรงนี้เลย หายแล้วมึง โอเคครับ ตอนนี้เราต้องเล่นแบบสุขุมนะครับ ใช้คำหยาบคายไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาหาว่าเถื่อนนะครับ ไม่ดีนะครับ อ้าว หล่นลงไป จังไรจังเลยนะครับ เพิ่งบอกอยู่ว่าห้ามหยาบ หล่นลงไปแล้วอือ step เดิม step เดิม ผ่านไหมเอออ้าว อ่ะ <laughs> หม่งไม่ได้ต้องกระโดด เออโอ้ step เกือบดี เอ๊ะ หรือ step เฮีย หรือไง ไม่รู้นะ โอเคครับ นี่ มาอยู่ตรงนี้แล้ว จากนั้นก็มงเลย นี่ ถุงวงดาลิ ถุงวงดาลิ เออ รอจังหวะครับ รอจังหวะ มันมีปุ่ม on off เราต้องหลบ เอ้ยหลบได้ ตรงนี้ กูจำได้ มันมีบล็อก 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 เอ้ย เอ้ย หลบไม่พ้น งั้นต้องใช้วิธีนี้ ในเมื่อหลบบล็อกมันไม่พ้นแล้วก็ เออ ปัญหาคือกูไปไม่ถึงอีกแล้ว จะเลินนะมึง อ่า มาก่อนตรงนี้ โอเค โอเคครับ กดปุ่ม on off เหมือนเดิม อืม มึงคิดจะแยก มึงแดกกูไม่ได้หรอก โอเค หลบเลย step เทพ step เทพ เอ้ย มีบล็อกใช่ไหมมีใช่ไหม มีใช่ไหมฮะ มีใช่ไหม เออ อะไรวะเนี่ย มึงดักโอ้โห กูคิดกูคิดแผนอะไรได้มึงดักกูหมดเลย แม่งเอาเมฆดักคิดดู แล้วตรงนี้มันมีเมฆด้วยเหรอวะ ในด่านภูเขาไฟมันมีเมฆด้วยเหรอ โอ้โหเจริญนะมึง หรือว่าเราต้องพักไว้ก่อนดี ไม่ได้ครับไม่ได้เสียเชิงชายหมดเออ เจริญนะ สงสัยกูคงต้องพักไว้แน่ พักไว้ part ต่อไป หรือเปล่า โอ้ยแขนแขนผ่านให้ได้ ยังไงเราก็ต้องผ่านครับ เพื่อศักดิ์ศรีของชาวเกมเมอร์เออ โอ้ย อย่างนี้เลิกขวางแน่ๆเลยกูเว้ย กระโดดไป โอเคฟึบ สเต็ปเทพเหมือนเดิมมงปึ๊บ อืมอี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 อือ จะแดกกูไม่มีทางวงดาลีเหรอนี่หลบหลบ อะไรอะไร อะไร ตรงนี้ ตรงนี้มันจะหม่งไม่ให้โดนได้ยังไงวะหม่งไปก็โดน เออ โอ้ยไอ้เมฆเลี้ย น่าจับเอามาย่างกินซะให้เข็ดไอ้พวกเมฆตัวจังไรเนี่ย เออทำแสบ อ่ะกดออนไป โอเคหลบอืมเกือบโดน โอเคเอ้ยวงดาลิ หลบไม่พ้นซะงั้นเอาใหม่ครับ อี กระโดดไว้ จากนั้นก็ on off on off อืมอีหลบหลบอืออีวงดาลิเออหลบซะ มันติดอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ทำไงก็ไม่ผ่าน มีเมฆ ได้ใช้วิธีนี้ก็ได้วะ เดินเดินตรงๆเนี้ยแหละโอเคผ่าน นี่ อ้าว อ้าวเฮ้ย มึงดักกูอย่างนี้ใช่ไหมได้ ได้ ดักกู เออจะฟ้องมา ดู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 มันทำ จะผ่านยังไงวะเนี่ยโอ้ย อ่ะกด อะไรวะเนี่ยอ๋อ โอ้ย หลบไม่พ้นอีกเออตายห่า โอ้ย ลบห้าเจ็ดแล้ว ทะลุลบเจ็ดห้าแบบไม่ต้องสงสัย และสถิติต่อไปคือลบหนึ่งร้อย ลบหนึ่งร้อยนี่ลงกินเนสบุ๊กเลยนะครับถึง ประวัติคนเล่นที่เฮี้ยที่สุดในโลกครับ โอเคโอเคเอ้ย เอ้ย เราโดด โดดไกลๆเลย กันบล็อก เนี่ยเออ โดดไกลๆก็โดนอย่างนี้อีกแล้ว ไม่ท้อครับเราไม่ท้อ ขออย่ายอมแพ้โอ้ยร้องทำเฮี้ยอะไรวะเสียงก็เฮี้ยยังจะร้องเพลงอีกเจริญ อย่าอ่อนเออ จะเป็นแบบเดชะอุดมวะ โอ้ยช่างแม่งนอกเรื่องอะ โดดเบาๆโดดเบาๆแล้วกัน เออ โอ้ เอาไงดีล่ะนี่ โอเคครับ เราต้องลองอีกวิธีนึงครับโดดเบานะครับกระโดดเบาๆครับจะได้ไม่ถึงเมฆ เดี๋ยวต้องลองดูกดออน เออ โอ้ย เท่าไหร่วะเนี่ยหกสิบแล้ว เจริญแค่ตรงนี้แม่งยังหกสิบ สงสัยคงต้องตัดใจถึงแค่ตอนชิงธงครั้งแรกละมั้งเนี่ย โอเคครับ หลบแล้ว โอเค วงดาลิเออ โอ้ย โอ้ย ต่อยคนผลิตเกมนี้ติดคุกกี่วันวะเนี่ย โอ้ย เจริญเจริญ โอ้โอ้ hardcore มาก นี่ ลบหกสองนะครับแต่เราก็ยังไม่ท้อนะครับ สู้ต่อไป เอ้ยเกือบเกือบตกโอ้ โอเคครับเรามาถึงจุดเดิมกันแล้วนะครับ โหมงตรงนี้ก่อนเลยเออ เรา เราต้องโดดเบาๆนะครับ เออ เจริญนะมึงเอ้ย สรุปคือบล็อกมันไม่ช่วยหาอะไรเลย โอเคครับซึ้งแล้ว ยังไงเราก็ต้องผ่านให้ได้ โอเค โอเคโอ้ยปวดมือ เดี๋ยวขอดัดนิ้วแป๊บนึง โอเคพร้อม ลบหกสี่นะครับ สถิติผมจะเอาลบหกเก้าครับ เป็นเลข ที่สวยที่สุดที่ผมต้องการนะครับลบหกเก้า เออ ถึงแน่ๆครับลบหกเก้า ลบหกห้าแล้ว โอเค on off นะ on เอื้อ หกหกแล้ว รับถอยหลังสู่หกเก้าครับ ไม่เกินฝันแน่นอน เอื้อเนี่ยไงหกเจ็ดแล้ว โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น พูดกับตัวเองก่อนครับเดี๋ยวแม่งทะลุเอื้อ เดี๋ยวแม่งทะลุร้อยนี่ขึ้นมานี่โห กูเลิก review ได้อะครับ โอเคนี่ นี่ครับ on off on off on off โอเค นี่หลบเลยเออวงดาลิเหรอ โอ้ยปวดมือไปหมดแล้วเนี่ย โอเคครับ อืม โอ้ยเขาจะผ่านยังไงวะเนี่ย เออ โอ้ยจะผ่านยังไงวะเนี่ยลบหกเก้า โอ้ยยังไงกูก็ไม่ให้ลบมากกว่านี้แน่ๆลบหกเก้าเป็นสถิติที่จังไรสุดแล้ว เออ โอ้ย เจริญลบเจ็ดสิบ โอ้ย เอาละ อนุชม ผมจะร้องไห้เลยเนี่ย กับความจังไรของตัวเองนะครับเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน เอ้ยนี่หลบถุง โอเคครับ ผ่านชูคราวนี้แหละ คราวนี้แหละมึง มึง มึงเอื้อ อ๋อ บอกผมดีผ่านไงเดี๋ยวนี้ เราไม่ยอมครับคราวนี้แหละครับ ตั้งจิตใจแน่วแน่ครับผ่านชัวร์ครับ เออ เออผ่านบ้านพ่อหนีตายห่า โอ้ยเจริญละมึงลบเจ็ดสอง โอเคมาตรงนี้แล้ว โอ้ เห็นแล้วท้อใจเลยมึงลบเจ็ดสอง แล้วมันจะเพิ่มมากกว่านี้ด้วย อย่างต่ำนี่ลบแปดห้านะครับผ่านเนี้ยหรือลบหนึ่งร้อยเป็นไปได้เหมือนกัน เจริญเลยมึงอย่างเงี้ย เออ โอ้ย คนดูคงด่ากูเต็มเลยว่านูบอีสัตว์ เกมง่ายๆแค่นี้มัน มันจะอะไรนักหนาวะเนี่ย เล่นเกมมาก็นานไม่เคยรู้สึกอับอาย อับอายเท่านี้มาก่อน โอ้ยเจริญ โอ้ยวงดาลิหลบไปซะ ถ้าลบแปดห้าแล้วตรงนี้ยังไม่ผ่านนะมึง ถ้าเราโดดตรงนี้มันก็โอ้โห อะไรวะเนี่ยโดดตรงนี้ก็โดนเมฆ ลองดูก็ได้วะ โดดตรงนี้ก็มาข้างล่างอีกโอ้ เอือ ก็ โอเคครับท่านผู้ชม ใครมีวิธีผ่านบอกผมด้วย เลิก review แล้วครับ ผมจึงร้องไห้ไม่